เรียงร้อยถ้อยวจี EP 1 โสดรอได้ไม่ต้องรีบ แม้นแผ่นดินสิ้นชายที่พึงเชย อย่ามีคู่เลยจะดีกว่า ต้องขอขอบคุณบทประพันธ์ดีๆจากวรรณคดีเรื่องอีเหนา ซึ่งแม้บทประพันธ์จะเกิดขึ้นมาเนิ่นนานแล้วก็ตาม แต่ยังคงเป็นคำกล่าวที่ร่วมสมัยจนถึงปัจจุบัน และดูว่าจะทรงอิทธิพลมากขึ้นกับยุคแห่งความเสมอภาคระหว่างชายหญิงอย่างเช่นทุกวันนี้ สาวๆจำนวนไม่น้อยที่เริ่มจะครองตัวเป็นโสด และเป็นโสดที่จัดว่าแซ่บกันเลยทีเดียว บางคนจะโสดโดยตั้งใจ คือเมื่อยังไม่ใช่ ยังไม่คลิก ก็ยังไม่คิดที่จะผูกพัน บางคนโสดโดยไม่ตั้งใจ ส่วนใหญ่มักจะเกิดมาจากกลุ่มแรกหรือเรียกว่ามือที่สามนั่นเอง หรือบางคนก็โสดแบบสุจริตกันเลยทีเดียว แต่สาวโสดทั้งหลายก็ไม่ต้องคิดมาก บางทีการที่เราพยายามมากไป ตั้งตารอมากไป เรียกร้องมากไป สิ่งที่ได้มา มันก็อาจจะยังไม่ใช่สิ่งที่ใช่สำหรับใจเราจริงๆก็ได้ หรือบางครั้งการร้อนรนในใจก็อาจทำให้มองข้ามใครไปบางคน เพราะฉะนั้นให้คิดว่าการที่เส้นทางรักของคนสองคนจะมาบรรจบกันได้นั้น มันมีระยะเวลาของมัน ทำชีวิตให้มีคุณค่า ทำชีวิตให้มีความสุข อยู่กับสิ่งที่รัก อยู่กับคนที่รัก แม้จะยังไม่ใช่คนรักก็ตาม เนื้อย่างสุกหรือไม่ต้องใช้ตาดู แต่เนื้อคู่ใช่หรือไม่ต้องใช้ใจฟัง โสดรอได้ไม่ต้องรีบนะคะสาวๆ ขอบคุณค่ะ